ไป โอ้ <laughs> นี่ ประชาโบราณ เป็นชายสไปชีชาวพุทธ นี่สะพานออเรนจ์ วันนี้ วันที่ เท่าไหร่นะ
3
นั่นนะก็13 ถึง 14วิจิตร แล้วหลังจากนั้นก็จะสิ้นสุดงานนี้ละสิ้นสุดกิจกรรมนี้ละ อันนี้สะพานออเรนจ์นะ เราจะเห็นเรือพายเป็นเรือคายักหรือเรือพายเนี่ย เป็นระยะระยะ ทางฝั่งตรงทาง ด้านขวามือทางริมแม่น้ำ ตรงนี้ต้องระวังมันเป็นทางแยก ข้างหน้าคือสะพานรัศดา นี่เรามาเส้นทางหลังไง
ที่บอกว่าคือวัดเกาะ
เนี่ยนี่คือวัดเกาะวาลุการาม วัดเกาะวาลุการาม
สะพานเล็กๆสีขาวนี่สะพาน 700 ปี
สะพาน สะพาน700 ปี
เกาะแต่โค้งๆนั่นคือสะพานรัชดา สำหรับเส้นสะ พาน700 ปีเนี่ย
ตุ่ม
รถมอไซค์มันขี่ได้แต่ว่า
รถใหญ่ผ่านไม่ได้
เข้าไม่ได้มีสองอย่างรถเล็กมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเราจะไปเส้นหลังนะ
ไม่แค่นี้แหละ โค้ง
มันบันทึกอยู่นะ
มันตัดไม่ได้ เราไม่
วอล์ก นี่มาทางสะพานไปยังกาดกองต้านะ ตรงนี้นะครับเลี้ยวตรงนี้ มุดเข้าไปทางนี้ เคยทำคลิปแสดง ไปครั้งหนึ่งแล้ว ในการที่จะไปทะลุตรงใต้สะพานรัศดา จากสะพาน700 ปีหรือสะพานไปกาดกองต้ามาทางเส้นหลังนี่ตลอด อันนี้1080 พิกเซล 30 เฟรมต่อวินะ เพราะมันไม่ได้ไป เป็นภาพอะไรเป็น HD ธรรมดา ขึ้นตรงนี้หรือเปล่า จอแถวนี้นะ โอเค นู่น นี่ใต้สะพานรัศดานะ มีใครอยู่เปล่า อยู่ข้างใต้อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ นั่นเหรอ
ไม่ มีคนข้างบนกำลังคิดว่าเราจะ
มี โคเรียนฮิม
น้องคะ
โคเรียนฮิม
น้องคะ ถ้า อันนี้ นี่เขาเปิด ตอนเย็นเหรอ อันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ต์ ที่ว่าการท่องเที่ยวอะไรด้วยอ๋อคนละครึ่งคือ พอดีว่าจะมาทาน
ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ค่ะใส่ขึ้นมา
อ๋อใส่เข้ามาเลย
จะจอง
จองไว้ก่อนเหรอคะ
ค่ะจองมาตอน1
อ๋อ
เดี๋ยวตอน
ทุ่มอย่างนี้
มาตอนเย็น
หนึ่งทุ่มลูกค้าสนใจนั่งข้างล่างหรือเปล่าคะ
อ่ะ
ไหน
จะ
หรือว่าจะเป็นด้านบนคะได้หมดค่ะด้านบนเป็นห้องแอร์แต่ว่าถ้าด้านล่างเนี่ยตอนเย็นมันจะมี
เรียน
เดี๋ยวกลัวจะฝนตกอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเป็นห่วงว่าฝนตก
อ๋อถ้าเกิดว่าฝนตกขึ้นข้างบนได้ค่ะแต่ว่าปกติจะมีข้างล่างเดี๋ยวตอน1
ใช่
ทุ่มเดี๋ยวลูกค้าลองมาดูก่อนถ้าเปลี่ยนใจก็ลงข้างล่างได้ตัวโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองเนี่ย มันจะเห็นสะพานโดยเฉพาะตรงโต๊ะสองเนี่ยนั่งทานอยู่เห็นสะพานชัด
คุณไหนตรงอยู่แถวนี้เหรอคะ
จะอยู่บนเวทีตรงนู้นเลยค่ะส่วนข้างล่างตอนเย็น
อ๋อมีการแสดงด้วยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะตอนเย็นเราจะจัดตรงโซนนี้
แต่ว่าจะจัด
แล้วมันจะมีโต๊ะหนึ่งอยู่ตรงนั้นเป็นโต๊ะสอง
นี่ชนตรงนี้เนี่ย ระวังหมามัดเดี๋ยวเพิ่ง มานี่มัน
ร่องรอย
อย่าไปยืนหลังรถ รถที่อยู่บนเนิน slope เนี่ยอันตราย
เอาไปซ้อนพี่
เอามา อันนี้ร้านเนี่ย ร้านนี้เขาทำ
เนี่ยด้านหน้าก็คือตรงนี้
นี่ไงนี่เขาทำอาหารตรงนี้จากร้านนี้เนี่ย
อันนี้คือด้านหน้าไงเราทุกทีเราไปดูข้างหลังเราก็เลยไม่เห็น
โคเล่นหิมโคเล่นหิม โคเล่นหิม นี่ นี่ด้านหน้าอ้าวกัดจอดดูนี่ดูด้านหน้าอ้าวก็บอกอยากดูด้านหน้า
จอดทำไมเนี่ย ไป
อ๋อลูกค้าคะพอดีตรงห้องตรงระเบียงมีลูกค้าจอง
อ้าว
อ้าวว่าแล้วเห็นไหมเอาไงดี
เอาไงดิ
เอาเป็นในห้องแอร์ไหมคะหรือว่า
ของแอร์มันก็ไม่ได้ดูวิวแสงสีกันอะ
งั้นลองดูตอนเย็นก่อนก็ได้ค่ะว่าฝนตกหรือเปล่าแต่น่าจะไม่ตก
จองไปก่อนว่าคือห้องแอร์แล้วพอมาถึงมันเขาจอง1
ได้ค่ะ
ทุ่ม ตอนนี้ของบัสเราไปซื้ออะไรนะนมกาแฟ
ไปเสรีก็พอละ
ตรงนี้นี่แหละ
เสรีตรงไหนก็ได้
เนี่ยใกล้ๆเลี้ยวขวาเนี่ย แรกไปนู่นขวานู่น ถึงเนี่ยนะเราก็รู้สึกว่าไม่เหงาตอนแรกนึกว่ามีเราคนเดียว เราก็คือ
เขาจองนี่หมายว่า คนต่างจังหวัดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เดี๋ยวเขาจะมีตัวเลือกดีกว่าเขาก็อาจจะ
ตัวเรื่องนั้นดีที่สุดเพราะว่าทุกคนอยากนั่งดูสะพานแล้วก็แสงสีสวยๆทีมไอ้นัทก็จะเอาตัวเนี้ย
เออ นะ อืม อืม
ไปนั่งแล้วสำหรับกุ้ยอ่ะกุ้ยมองว่าด้านหลังไม่สวยเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าตรงอันนี้เรียกด้านหลังเพราะว่าเราดูว่าด้านหน้า
ก็เราคุ้นเคย ด้านหน้ามันจะไปไม่มีอะไรดู <laughs> เขาก็ดูด้านหลังกัน มันตอนคืนนั้น
เอา ไม่เห็นด้านหลังเมื่อกี้ไหมล่ะ
กลาง
ล่มฉีกขาดอะไรพื้นฉีกดูแล้วมันอะไรก็ไม่รู้
เออ กลาง กลางคืนมันก็สวย
วันนั้นก็จะมาก็ยังแบบไม่เกียดไม่เอาแล้วก็ไม่เข้าแบบว่าทรุดโทรมเหลือเกินกลายเป็นมา
อืม
นี่ก็ ถึงที่นั่งรอของแก๊ป
เออ
ต้นไม้
วันนี้มีกาดกองต้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวแวะซื้อเสรีมาร์ท
โอ้ไปจอดว่ามอไซค์
เสรีมาร์ทเสรีมาร์ท
จองไปแล้วก็เดินออกมาแล้วแล้วเห็นน้องที่มาบอกทีหลังว่ามีคนจองไปแล้วก็เลยกลายเป็นของมัวเฮาเนี่ยจะเป็นห้องแอร์ทันก็บอกออกไปเถอะจะอยู่ห้องแอร์1 ทุ่ม ถ้าเกิดว่า คุณ
ลำปางรถเยอะขนาดไหนลองดูเลย
ไปซื้อข้าวสาร ว่าจะไปทางไหน
กาแฟกาแฟเขาช่อง แล้วก็นม นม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  นมฟาร์มโชคชัย จริงๆปกติจะใช้นมพ่องมันเนยเนาะอันนี้มันนมพ่องมันเนยไม่มีที่ซี่เสรีอ่ะ มันจะมีอยู่อันเดียวอะนมฟาร์มโชคชัยเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนเลย สะพานรัษฎาภิเษก100 ปี100 ปีเกิน100 ปีแล้ว
สาร
ร้อย เกินร้อยเกิน 100 ปีแล้ว
จัดงานเฉพาะปี
สะพานรัษฎา นี่ลองคิดดูซิว่าปูนสมัยก่อนเนี่ย มันแข็งแรงขนาดไหนนี่ ครั้งนี้นี่รถวิ่งเป็นประจำทุกๆวันเลยนะ เห็นเหรอ เดี๋ยวจะถอยไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
เอาคนเสียบ
อ่ะ
ต้องเอาหัวเข้าคนเสียบ
อ่ะ เดี๋ยวตรงตอหม้อเนี่ย
ไม่งั้นก็จอดหน้าร้านข้าวสารที่จะไปซื้อข้าวสารพี่ไม่ได้เข้า DIY ใช่ไหม
ไม่ได้เข้าไปทำไม เดี๋ยว
ทางเข้าเนี่ยเห็นรถคนเข้ามา
ซื้อข้าวสารครับข้าวสาร มิสเตอร์ DIY หน้าตรงสะพานรัษฎา ทางม้าลายแล้วเนาะทางม้าลายแล้ว เชฟ มาตลาดรัษฎา มาซื้อปลาทู EL ปลาทูแมวปลาทู EL คุณหนู L คุณหนู L นอนสบายเจ้าของมันออกเจ้าลูกขี้ข้าวออกมาซื้อปลาทูเป็นประจำนะ เสร็จธุระปลาทู EL คุณหนู L อุ้ยพูดผิด ไปดิสเครดิตมันไม่ได้ ต้องเรียกคุณหนู L
อ๋อ
รถเยอะเนาะเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์อะ เริ่มเป็นวันที่นักท่องเที่ยวนี่ไม่รู้ตอนเย็นคือฝนตกหรือเปล่า ถ้าตอนเย็นฝนตกก็คือไองานแสงสีคงจะก่อยลง
ไม่ดูไม่ลงไปดูแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่ต้องละ4 3 2 1แล้ว
กินโอนิกิริจน พนักงานบิ๊กซีมันจะจำได้แล้ว
ลุงนี่มาแล้ว
<laughs> เออ